น้ำในวรรณคดีทำให้เรื่องเพศที่เป็นมุมปกปิดกลายเป็นเรื่องไม่ลับได้อย่างไร ทั้งในเรื่องรามเกียรติ์ พระอภัยมณี ขุนช้างขุนแผน เมื่อกล่าวถึงน้ำก็จะนึกถึงสิ่งที่นำมาใช้ดื่มใช้ชำระล้างร่างกายให้สะอาด รวมถึงสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ให้อยู่รอด เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ขององค์การกำเนิดและการดำรงอยู่ของมนุษย์ ทั้งนี้วิถีชีวิตของคนไทยผูกพันกับสายน้ำมาเป็นเวลานานจนกลายเป็นสัญลักษณ์ เป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรมอันสะท้อนให้เห็นได้จากพิธีกรรม นาฏศิลป์ ศิลปะพื้นบ้าน จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม หรือแม้กระทั่งวรรณคดี ในวรรณคดี นอกจากกวีจะใช้น้ำเป็นส่วนประกอบในการพรรณนาถึงพิธีกรรมหรือพระราชพิธีต่างๆ แล้ว อีกนัยหนึ่งยังใช้เป็นสัญลักษณ์แทนเรื่องที่มิอาจกล่าวโดยตรงได้ คือกิจกรรมทางเพศ ซึ่งกวีจะใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์แทนอวัยวะเพศและพฤติกรรมทางเพศในบทอัศจรรย์หรือบทแสดงความรักของคู่พระนางในวรรณคดี โดยถ่ายทอดผ่านศิลปะการใช้ภาษาและชั้นเชิงทางวรรณศิลป์ ดังจะเห็นได้จากวรรณคดีของไทยหลายๆ เรื่อง เช่น วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน เกิดพยัพพายุพัดอัศจรรย์สลาตันเป็นละลอกกระฉอกฉาน ทะเลลึกดังจะล่มด้วยลมกาฬกระทบดานกระแทกดังกำลังแรง สำเภาจีนเจียนจมด้วยลมซัดสอลูบหลัดเลียบบังเข้าฝั่งแฝง ไหหลำแล่นตัดแหลมแคมตะแคงตลบตะแลงเลาะเลียบมาตามเลา ถึงปากน้ำแล่นส่งเข้าตรงร่องให้ขัดข้องแข็งขืนไม่ใคร่เข้า ด้วยร่องน้อยน้ำอับคับสำเภาขึ้นติดหลังเต่าอยู่โตงเตง พอกำลังลมจัดพัดกระโชกกระแทกโคกกระท้อนโขดเรือโดดเหยง เข้าครึ่งลำหายแคลงไม่โคลงเคลงจุ้นจู้เกรงเรือหักค่อยยักย้าย บทประพันธ์ข้างต้นเป็นฉากคืนแต่งงานของพลายแก้วกับนางบัวคลี่ กวีใช้น้ำกับเรือเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงการมีเพศสัมพันธ์ของตัวละคร กล่าวคือใช้ทะเลลึกดังจะล่มด้วยลมกาฬแทนอารมณ์กำหนัดทางเพศที่รุนแรงและปากน้ำเป็นสัญลักษณ์แทนอวัยวะเพศหญิงและใช้เรือสำเภาแทนอวัยวะเพศชาย วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ว่าพลางอิงแอบแนบชิดจุมพิตปรางเปรมนาสา ค่อยประคองต้องเต้าสุมณฑาวายุพัดพัดมาอึงอน พระสมุทรตีฟองนองระลอกคลื่นกระฉอกฟัดฝั่งกุลาหล เมฆมัวทั่วทิศโพยมบนฝนสวรรค์พอรอยพรหมสุมาลี อันดวงโกสุมปทุมมานก็แบ่งบานคลี่คลายเกสรสี สองสมชมรสฤดีต่างเกษมเปรมปรีทั้งสองรา บทประพันธ์ข้างต้นตอนหนุมานได้นางสุพรรณมัจฉากวีได้เปรียบกิจกรรมทางเพศเป็น พระมหาสมุทรตีฟอง เมื่อคลื่นกระฉอก ฝนสวรรค์ ก็พอรอยพรหมสุมาลี ในบทนี้กวีใช้สัญลักษณ์ฝนแทน น้ำกาม และใช้ พระมหาสมุทรตีฟองนองระลอก แทนการขับน้ำหล่อลื่นของเพศหญิง เมื่อผู้อ่านได้รับรู้ถึงบทอัศจรรย์บทนี้ ผู้อ่านย่อมเข้าถึงความงดงามของศิลปะผ่านถ้อยค้าที่กวีได้กล่าวเปรียบไว้ วรรณคดีเรื่อง พระอภัยมณี ดังกำลังมังกรสำแดงฤทธิ์ให้มืดมิดกลางทะเลและเวหา ลงเล่นน้ำดำดื่งอถึงพสุธาสะท้านกระทั่งหลังปลานอน ปลากระดิกพลิกครีบทวีปไหวเมนไกรโยกยอดจะถอดถอน มัตติมิงกลิ่นเล่นชโลธรคงคาคลอนคลื่นคลั่งฝั่งสินธุ บทประพันธ์ข้างต้นตอนศรีสุวรรณได้นางเกสรากวีใช้ ทะเล แทน อวัยวะเพศหญิง และใช้ มังกร ปลามัตติมิง แทน อวัยวะเพศชาย ใช้กริยาเพื่อสื่อพฤติกรรมทางเพศคือ ดำดื่งอถึงพสุธา และใช้กริยาเพื่อขยายให้เห็นถึงความรุนแรงคือ ทวีปไหว เมนไกรโยก คลื่นคลั่ง จากวรรณคดีทั้งสามเรื่องที่ยกมาข้างต้นจะสังเกตเห็นว่ากวีใช้ ทะเล ปากน้ำ ฝน มหาสมุทร เป็นสัญลักษณ์ทางเพศขณะร่วมรสกามาของคู่พระนางในวรรณคดี ซึ่งสามารถเชื่อมโยงธรรมชาติกับอารมณ์ตามธรรมชาติของมนุษย์เข้าด้วยกัน ด้วยการใช้ น้ำ เป็นสัญลักษณ์แทนเรื่องที่ละเอียดอ่อนในสังคมไทย คือเรื่องเพศอันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถกล่าวโดยตรงได้ กวีจึงต้องใช้สัญลักษณ์เพื่อทำให้ผู้อ่านรับรู้และเข้าถึงงานศิลปะที่กวีได้บรรจงสร้างขึ้น กล่าวได้ว่ากวีสามารถใช้ธรรมชาติถ่ายทอดเรื่องเพศได้อย่างแยบยลผ่านความงามทางภาษาและวรรณศิลป์อย่างมีศิลปะ ทำให้เรื่องเพศที่ควรปกปิดกลายเป็นเรื่องไม่ลับอีกต่อไปโดยนำเสนอผ่านพื้นที่ทางวรรณคดี